สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาเปิด vlog กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็คือมีทริปจะไปเที่ยวคาเฟ่แถวเจริญกรุงทุกคน ตอนนี้เราก็คืออยู่ที่บางขุนนนท์นะคะ อยู่หน้าหอพักพยาบาลของเรานั่นเองนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปกันตอนนี้ก็คือรอรถแดงกันค่ะทุกคน เพื่อที่จะขึ้นเป็นขึ้นอะไรนะขึ้นเรือ
ขึ้นเรือที่ศิริราช
ขึ้นเรือที่ศิริราชค่ะ ไปกันเลย ตาดา ทุกคนคะตอนนี้เราก็นั่งรถแดงอะมาลงที่ศิริราชเนาะเพราะว่าเราจะไปขึ้นท่าเรือที่ศิริราชกันค่ะ ก็นั่งรถแดง8 บาทเนาะ8 บาท จากที่หอพักพยาบาลตรงบางขุนนนท์นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะรถแดงอะจะไปจอดตรงเขาเรียกว่าอะไรวะที่จอดรถตรงนู้นแต่ว่าวันเนี้ย ไม่รู้เขานึกอะไรเขาก็เลยแบบไปจอดตรงนู้นเนาะเดี๋ยวเราก็เดินไปใกล้ๆนี่เองทุกคน ตามมาค่ะ เข้าไปในนี้เลยมันคือสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา
ทางไป
เอาทุกคนก็คือวันนี้ถ้าเรือไม่เปิดนะเสาร์อาทิตย์ ก็เลยแบบว่าแต่ไม่เป็นไรคือจะมีแต่เรือข้ามฟากเราก็จะไปขึ้นเรือที่ท่าวังหลังแล้วก็ข้ามฟากไป
ท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์แล้วก็ไปขึ้นรถเมล์ <laughs> ไป BTS สะพานตากสินเลย ไปดูกันนี่ไงเตรียมแผนมานะแต่ไม่รู้ว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะปิดอ่ะก็ ดีสนุกดี ทุกคนเดินย้อนกลับมาเด้อ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าศิริราชเลย
นี่ทุกคนเดินมาเรื่อยๆเราก็จะผ่านตึกคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานั่นเองนะคะนี่ก็คือคนมารอฉีดวัคซีนเด้อแล้วก็เดินตรงไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นวังหลังได้วังหลังแหละก็คือเดินตรงมาเรื่อยๆจากตรงนั้นเลยนะที่เราเดินมาเนี่ยเดินตรงไป
นี่ทุกคนท่าวังหลัง เรือข้ามฟากเรือด่วนเจ้าพระยา เดี๋ยวเรา ตื้อตื้อ โอเคทุกคนเราถึงท่าเรือท่าพระจันทร์แล้วข้ามฟากมา3.50 บาทเฮ้ยนั่นเรามีรถเมล์สายอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปหารถเมล์นั่งไปที่BTS สะพานตากสินอะไรประมาณนี้นะ ทุกคน นี่ขำมาก ก็คือ นั่งตุกๆแล้วล่าสุด เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังแล้วกันน่าจะเสียงดังอ่ะ มีความสุขอ่ะ ไหนอะ ทุกคนก็คือตอนนี้หลังจากที่เรานั่งตุกๆก็คือคนละ50 บาทก็คือลุงอะเอา100เว้ย แล้วลุงอะบอกว่าเออเนี่ยจะไปจอดที่สะพานตากสินให้ BTS อะสรุปมาจอดที่วงเวียนใหญ่จ้า BTS วงเวียนใหญ่ ก็เลย เราก็เลยเดี๋ยวนั่ง BTS วงเวียนใหญ่ไปลงที่ BTS สะพานตากสินเลยละกันก็ไม่แคร์อยู่แล้ว 16 บาทเช็คราคาแล้ว ก็ชิวๆทุกคนก็คือผิดแผนหมดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรสนุกดี
ตอนนี้ก็ถึง BTS สะพานตากสินแล้ว ก็ที่เหลือก็คือ เหลือเดินไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไปลุ้นอีกทีว่าจะไปคาเฟ่ถูกไหมก็เดินตาม Google Map เนาะ เจอกันค่ะ กว่าจะถึงเด้อ
ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน เดินมาเดินผ่าน โรบินสันด้วยเนี่ย โรบินสัน บางรักค่ะ เสร็จแล้วก็จะเดินไปคาเฟ่คาเฟ่เราจะไปร้านแรกก็คือร้านโฮหมูนั่นเอง โฮหมูเป็นร้านแบบขนมสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันเปิด8 โมงแต่ตอนนี้ก็คือ9 โมงแหละ ก็เนี่ยเดินไปประมาณ จากถ้าจาก BTS ก็ประมาณ350 เมตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปกาตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ นี่ทุกคนเราก็ จะเข้า ใช่ใช่ฝั่งนี้จะเรียกคู่ฝั่งนู้นจะเรียกคี่ เฮ้ยเราเดินไงต่อเราก็ต้องดูร้านที่ป้ายสีเหลืองอ่ะ เฮ้ยน่ารัก เจอแล้ว โอเพนครับ คนตอนนี้เราก็ถึงแล้วร้านโฮมู Japanese Dessert Cafe ร้านแบบคือมันน่ารักเวอร์อะ โอ๊ย ทุกคนได้ถอดแมสแล้วนะฮะ ก็ก่อนกินอย่าลืมล้างมือด้วยเด้อทุกคน อาหารก็มาถึงแล้ว ไม่อยากพูดดังเพราะว่าร้านเงียบเวอร์ เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมอันนี้เลยโมจิหยดน้ำมาดูทุกคน เราจะหั่นน้อง มาดูมาดู นี่นะคะ เฮ้ยจริงๆเราต้องราดอันนี้ดีกว่า ขออนุญาตทีหลังแล้วกัน มา นี่ชิมเลยนะ อืม อืม อร่อยนะ มันจะแบบหวานๆมีกลิ่นถั่ว แล้วก็มีกลิ่นของอันเนี้ยน้ำตาล น่าจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวอ่ะเขาเรียกว่าน้ำตาลอ่ะ น้ำตาลทรายแดงอ่ะ อืมอร่อยเดี๋ยวขอชิมอันนี้เลย ต่อไปเราจะชิมอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
รามันเจ
รามาเจ <laughs> เราก็ราดอันนี้ไปนะ ดูไหมราด นิดนึง ไม่ชอบนะ อันนี้เหมือนข้างล่างมันจะเป็นแบบนมถั่วเหลืองแล้วก็มีกลิ่นถั่วแล้วก็หวานจริงมันละมุนอ่ะเอาจริงชอบ โดยส่วนตัวชอบเดี๋ยวให้ออฟชิมว่าชอบไหม ต่อไปให้ออฟชิมว่าชีชอบออฟจะชอบไหม หรือต้องสัมผัสลึก
อร่อยนะแบบไม่หวานไม่หวานไม่หวานแหลมอ่ะ
ๆมัน health มันเป็น เออเออใช่
แบบมันหวานแล้วมันก็แบบไปอยู่เนี่ยมันแบบมันดีอ่ะมันก็นิ่มมันแบบ
เออ
ขออีกคำ
เออไอ้คำอีกคำดี อ่ะอีกต่อไป
อร่อยมาก
ต่อไปแบรนด์นี้ให้ราดน้ำตาลแสดง ราด เออ ราดไปเลย อือฮึ สัมผัสแรกจะแบบแปลกๆนิดนึง
อร่อย
เออ
อืมมันแบบ มันละมุนมันแบบ
เออมันละมุนเนาะคำแรกจะแปลกๆนิดนึง
มัน เพราะว่าอาจจะเพราะว่าถั่วมันเยอะไงก็เลยแบบว่าอาจจะแบบฝืด
เออแต่ดีนะเราไม่สำลักถั่วนะคนอื่นที่กินคือจะสำลักถั่ว
ๆอืม
มันคือผงถั่ว มันละมุน
อร่อย
โอ้
อืม
ได้นะ โอเค เช้ามาก็คือประเดิมด้วยของหวานเลยทีเดียว อร่อยนะทุกคน แต่นี่ว่าแบบคือเป็นคนชอบกินแบบถั่วๆหรอไหม เดี๋ยวชอบอันนี้
ไปจริงป่ะ
เหมือนคำแรกอ่ะมันจะเป็นกลิ่นนมถั่วเหลืองเนาะเป็นถั่วเหลืองขึ้นมาก่อน
อืม
พอรวมกันไปสักพักมีถั่วมีน้ำตาลทรายแดงอะ คือมันแบบ เข้ากันอะชอบมันละมุน
มันจะติดช้อนหน่อย
ทุกคนเราก็คือ คาเฟ่ร้านแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปคาเฟ่อะไรนะ คาเฟ่
มาดิ BKK
มาดิ BKK อยู่ซอยจรัญ43 ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้มัน 44เอาทุกคนเดินย้อนกลับมา ที่เจริญกรุง 46 นะ แล้วก็เข้าซอยนี้ เราจะไปคาเฟ่ที่2ชื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
น่าจะเป็นแหลกออดิส
แลบออดิเฮ้ยมันอยู่บนดาดฟ้า
รูฟท็อป
ใช่ไหม rooftop มันจะอยู่บน rooftop เดี๋ยวเราไปหากันว่า ยังไง ทุกคนคือเมื่อกี้เราไปร้านคาเฟ่ใช่ป่ะชื่อว่า Lab on Dish ทีนี้ร้านมันเปิด 10:30 ตอนนี้ 10:10 ก็เลยทำอะไรคะ มากินข้าวหมูกรอบ ข้างๆนี่เลย <laughs> เพื่อรอเวลานั่นเองนะคะ แต่ร้านเนี้ยจะเป็นโทนแบบ เดปาร์เขาบอกว่าเป็นโทนเดปาร์แบบสีฟ้าอยู่บน rooftop
บนดาดฟ้าอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่าสวยแค่ไหนจะเป็นร้านเล็กๆนะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะตอนนี้กินข้าวก่อน
ถ้าดาทุกคนนี่ไงร้านที่เราบอก จริงๆอ่ะร้านอาจจะอยู่บน rooftop นะ แต่ว่าอยู่บน rooftop ของร้าน Fat and Angry นะคะ นี่ก็มาคือมารอละ มันจะอยู่ข้างโรบินสันเลยนะทุกคนจรัญ46 ก็มาเลย เจอร้านเสียงแดงก็คือใช่เลย ทุกคนเราก็เดินขึ้นไปเลยนะ มันจะอยู่ชั้น5 ชั้น5บนดาดฟ้าเลย แต่ว่าแต่ละชั้นก็จะมีแบบให้ถ่ายรูป น่ารักน่ารัก เฮ้ยเหนื่อยมาก สวยนะ นี่ทุกคนถึงร้านแล้วนะคะ ก็ร้านนี้จะอยู่ชั้น5เนาะของร้าน Fat and Angry นะ ก็ขึ้นมาเลยชั้น5คือเหนื่อยมาก ร้านแบบมันจะเป็นโทนสีนี้นะคะ นี่ ผ้าสีฟ้า ใดๆเอ่ย ร้านเล็กๆนะทุกคน แล้วก็หามุมถ่ายรูป ทุกคนตอนนี้เรานะคะก็ ซื้อ กาแฟเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปนั่ง BTS ไปที่สยามเลย ไปเลยนะคะ เนี่ยแต่ละชั้นก็จะเป็นสตูดิโอนะทุกคน เราก็สามารถแบบเนี่ยถ่ายรูปได้ ถือว่าแบบปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วนะคะ เจอกันที่ สยามเลยแล้วกันทุกคน ค่ะเราก็กำลังจะนั่ง BTS นะ จากสะพานตากสินไปที่สยาม ตอนนี้เราถึงสถานีสยามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านฮงแดกัน อยู่สแควร์วันชั้น 3 ใช่ไหม เจอกันร้านนั้นนะคะ ทุกคนก็คือร้านฮงแดที่เราจะมากินก็คือ คนเยอะไม่ไหวแล้ว เราได้คิวมา ที่ คิวที่ 21หรอ แต่ว่าต้องรออีก 41 คิว ก็สู้เนาะ ตีน้อยก็รอมาแล้วเนาะ โอเคเราก็ไปหาอะไรแถวนี้เดินก่อนละกันเนาะ ก็รอไปเลยสิคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าไหร่ บ่าย 6 นาที เรามารอตั้งแต่ 11:40 กว่าทุกคน รอไปดิ รอไปดิ ตอนนี้คิวที่ 018 เรา 021 รอไปครับทุกคน จะได้กินแล้ว ทุกคนในที่สุดเราก็ได้เข้ามากินในร้านแล้วนะคะ ก็คือได้กินตอน บ่ายโมง 15 นาที มารอตั้งแต่ 11:42 ปังปุริเย่มาก เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารก่อนนะทุกคน แป๊บๆ วันนี้มันมีจริงๆอ่ะ มันมีทั้งหมด 3 ราคานะทุกคน เซต299 399 แล้วก็เท่าไหร่วะ 599ป่ะ 499 หรือ 599 นี่แหละ แต่ว่ายังไม่รวมแวตนะ รวมแล้วก็คือ 505 บาทที่เรากินวันนี้ สุดยอดไปเลย อันนี้ก็คือเครื่องเคียงที่เขาเอามาให้เรานะทุกคน โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมต๊อกก่อนนะทุกคน ต๊อกคือ เย็นมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ คิมบับจ้า ร้อนไป กินยังไงหมดสะโพกไก่ มึงสองคนหมดจริงปะเนี่ย ก็คือเต็มโต๊ะแล้วตอนนี้เราจะมาชิม ซุปกิมจิดีกว่า นี่คือซุปกิมจิ อืม ต่อไปอันนี้อะไรนะ
จาจังมายอน
จาจังยอนเห็นปะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็น อืม เอาจริงๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่กินอ่ะ โอเคอ่ะไม่เค็ม ตอนแรกคิดว่าจะเค็มเพราะว่าซอสมันดำมาก ดี มึงกิมจิกินเวอร์มาก
โอ้ยใหญ่มาก
ทุกคนไก่เกาหลี อืม กรอบมาก ไก่กรอบ โคตร กินหมดไหมอ้วน ซุปกิมจิ คน นี่ใช่ปะ อือหือ อื้อหือ ต่อไปเราจะกิน บิบิมบับให้ทุกคนได้กินนะคะ เฮ้ยให้ทุกคนได้ดูนี่หว่า ดูนะคะ
ว่าเจ็บต้นคอ
อืม จริงๆอร่อยคือชอบเมนูนี้ที่สุดละบิบิมบับแต่ว่าออกเค็มไปนิดนึงแต่ว่าใช่เลยอร่อยชอบ อืม คนกินข้าวเราก็ต้องกินหวานนะคะในเซต399ของเราก็จะมีของหวานด้วยก็คือ honey toast นั่นเอง ได้อยู่ ได้อยู่แต่ว่า แต่ก็ไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือแบบของหวานตบปากตบท้ายอะ
ก้อนแล้วก็
อุ้ยอ่ะอุ้ย
โอ้โฮใหญ่มากควาย
ทุกคน ที่ร้านแต่เออ ที่ร้านให้ชาไข่มุกด้วย ไม่รู้ว่าเป็นพอเซ็ตหรือว่าช่วงนี้ไม่รู้นะ หวานน้อย แต่ไม่รู้ดิ ไม่ค่อยคอชาไข่มุกอะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อร่อยดีค่ะ ถ้าดาทุกคนออกจากร้านเรียบร้อย กินอิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ เสียไปก็สรุปเสียไปทั้งหมด940 บาท ก็คนละ
470
470 บาท รวม
ภาษีแล้ว
ภาษีแล้วรวมเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ ร้านนี้ยังไงรีวิวดิ
ส่วนตัว
ฮงแดนะฮงแด
ส่วนตัวก็คิดว่าต่างๆไม่ค่อยว้าวแต่ก็มีเครื่องเคียงเยอะ
เออเครื่องเคียงเยอะ
ใช่มีของให้เลือกกินเยอะ
ใช่แต่คือไอ้เครื่องเคียงเยอะเนี่ยก็เหมือนตัดกำลังอยู่นะ
ใช่
นี่คือกินหมูน้อยมาก เออแต่พวกหมูเนื้ออะไรเนื้อก็คือสั่งไปแค่จานเดียวที่กินราคาแบบ399นี่คืออยากลองไอ้พวกแบบบิบิมบับอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะแต่ว่าอย่างอื่นก็คือไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่
ใช่ ส่วนตัวก็แบบตั้งใจมากิน Honey Toast ด้วยแต่แบบว่า Honey Toast รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหวานไปซึ่งเราไม่ค่อยชอบหวาน
เออ เออหวานเวอร์แต่ก็คือแบบของหวานอะเนาะมันก็แบบติด
หวานมาก
ท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบแถมชาไข่มุกด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าทางร้านแถมอยู่แล้วหรือว่าเป็นช่วงนี้แถมหรืออะไรนะเอออืม
ใช่ แล้วก็มีพี่พนักงานมาพิทักษ์สิทธิ์ของเราให้
ยังไงอะ
ก็แบบว่าถามว่าเอาไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้มันให้ฟรีหรือว่าต้องแบบสั่งหรือว่าแจกไง
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ เออใช่เราก็ไม่รู้ไงเออใช่
เออแต่แบบพี่พนักงานก็แบบมาบอกเราว่าเอาไหมคะฟรีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พนักงานดูแลดีนะเอาดีหรือว่าเราอยู่ใกล้พี่พนักงานไม่รู้
ใช่ ก็พี่พนักงาน
เออมีสิ่งที่ชอบที่สุดไหมของร้านนี้ฮงแดเดลิเวอรี่
ก็ ส่วนตัวชอบ ความเป็นเกาหลีแล้วกันเพราะว่า
เออเออ
รู้สึกว่ามันให้ความ feel แบบเกาหลีมากแบบเนี้ยใช
เออ่ แล้วถามมาจะมาอีกไหม
มาอีกแต่คงเป็นแค่ครั้งเดียวแล้วแหละเพราะว่าอีกครั้งต่อๆไปนู้นก็ค่อยเปลี่ยนร้านไปเออแบบลองกันเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยไปให้มันแบบว่ามีความ
อ่า เออเออจะได้เปลี่ยนใหม่ๆ เออ
diversity หลากหลายแบบเนี้ย
อืมอืมอืมนี่ก็คือชอบชอบก็ชอบอยู่แต่ก็แบบเต็ม10ให้สัก7ละกัน <laughs> เออประมาณ
ส่วนตัวให้ 8นะให้8
8 เลยเหรอกูเออกู7ละกันรู้สึกแบบ ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละโอเคสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้จะไปไหนหรือว่าถ่ายที่ไหนนะคะบ๊ายบายปิดเลยปิดเลยปิดกล้อง